โอเคนะครับก็ สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆวันนี้ อยู่ที่ปทุมธานีนะครับก็จะพาเพื่อนเนี่ยมาดูกันนะครับเกี่ยวกับรถตัวสูงนะฮะที่ อยากจะเตี้ยแล้ว ยังไงดี จะทำให้มันขี่ได้ให้มันไม่กระแทกนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับคันนี้นะครับ เดิมเลยก็คือ กระแทกนะฮะจุกมาเพราะว่า ระยะ มาดูทางด้านนี้นะครับ ระยะเนี่ย มันสุดแล้วนะครับระหว่าง กันกระแทกตัวนี้กับตัวนี้มันชนกันแล้วนะครับระหว่างคัสซีกับลูกยางกระแทกเนี่ย มันชนกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีระยะให้เด้งนะครับ แต่ลูกค้าชอบไงนะครับลูกค้าชอบเฮ้ยผมอยากเตี้ยผมอยากประมาณนี้ทำยังไงดีนะครับ ทางร้านนะครับก็เลยแนะนำนะฮะให้เรา เจียตัวนี้ออกไปเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะตัวนี้ออกไปเลยนะครับเต้านี้ออกไปเลยแล้วเราจะใส่ ลูกยางของกันกระแทกของตัวเตี้ยเนี่ยเข้าไปทดแทน ซึ่งเรียกง่ายๆว่าเราก็ทำให้มันเป็นเพลาตัวเตี้ยไปเลยครับนะฮะทีนี้ลูกค้าจะเอาเตี้ยขนาดไหนทรงยังไงก็ได้ขี่โดยที่ไม่จุกด้วยนะครับ นี่เลยนะฮะเดี๋ยวเราจัดการให้ครับ แล้ว ก็ ลูกค้าคันนี้นะครับก็ยัง เสริมความหนึบด้วย มาเวลนะฮะทั้งหน้าและหลังเลยนะครับทีนี้เรามาดู โช้คพระเอกของเรานะฮะ นี่ นะครับก็ เนี่ยช่างอ้วนทำการติดตั้งนะครับ โช้คหน้ามาเวลนะฮะส่วนข้างหลัง นะครับ ข้างหลังก็ เตรียมที่จะติดตั้งเหมือนกันแต่ว่าเรา กำลังทำกระบวนการของ แหนบอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยว ระหว่างนี้นะฮะก็ ที่เราจะทำก็คือเดี๋ยวน้องๆเขาจะมาเจียตัวนี้ออกเดี๋ยวเรามาดูกันอีก ทีหนึ่งนะครับนะครับเสร็จแล้วนะครับกับ ตัวสูง นะครับ ย้ายแหนบลงล่างทำเตี้ยนะฮะแล้วก็ทำยังไงให้ขับขี่แบบสบายนะไม่เจ็บตับนะครับเราได้ทำการ เสร็จไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้คือลูกค้าย้ายแหนบมาแล้วนะครับจากที่อื่นนะครับแต่เพียงแค่ว่าให้ทางร้านเราเนี่ยช่วยแก้กระด้างที่เกิดปัญหากระแทกเร็วนะครับแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับเนื่องจาก ตัวสูงนะฮะตอนนี้ เอาลงมาเป็นตัวล่าง กลับกลายเป็นเหมือน ลักษณะของ รถตัวเตี้ยแล้วนะฮะเนี่ยครับระยะตรงนี้นะครับกับจุดนี้ก็จะเหลือ เยอะมากขึ้นนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ขับขี่ สบายแน่นอนนะฮะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะหนึบจบสุดอยู่ที่ตัวนี้เลยนะฮะพระเอกของเรานะครับกับมาเวลนะฮะตอนนี้ต้องรอรถลงก่อนนะครับถึงจะใส่ได้นะฮะ เอารถลงหน่อย นี่นะฮะ เตี้ยแล้วนะครับ ต้องใช้งานได้ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเตี้ยแล้วเนี่ย ยอมทนเจ็บตับกันนะครับนะฮะ รอ ด้วยต้องใช้งานได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะฮะ คันนี้เลือกใช้มาเวลทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ นี่รถคันนี้เตี้ยมากนะครับ เป็นรถตัวสูงนะครับแล้วก็ย้ายแหนบลงล่างนะฮะประมาณ4 นิ้วเสียบนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูด้านล่างกันนะครับว่าระยะเพลาเนี่ย มีช่วงห่างเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นตัวสูงแล้วเนี่ยที่เราไม่ได้เจียตัดออกนะ มันจะระยะมันจะชิดนะครับแล้วมันจะเกิดการกระแทกระหว่าง เพลากับ คัสซีนะครับทีนี้เราได้ตกแต่งเก็บงานไว้เรียบร้อยแล้วฮะทีนี้เรา กดดูกันนะครับดูระยะ อ่ะจอนลองกดท้ายดูหน่อยนะครับ ให้จอนกดท้ายแล้วเราดูระยะห่างนะครับ เห็นไหมฮะระยะยุบยังคงเหลือ นะครับเหลือกินเหลือใช้เลยนะครับนี่ โอเค นะครับมาฝากผลงาน นะครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับ NRS SHOP ของเรานะฮะฝากไปด้วยนะครับกับการจัดทรงย้ายแหนบนะฮะเปลี่ยนโช้คอัพนะครับ ได้ทุกสาขาของเรานะครับ search ไปเลยนะครับที่ NRS SHOP นะครับสวัสดีครับ